ตอนนี้เราอยู่ในโหมด Competitive นะครับ ก็เป็นโหมดแบบว่าเหมือน PB เหมือนไอ้นี่
มัน stream snipe ได้ เราเป็นคนเยอะอะ
โอ้ย มัน delay อยู่นะ มันวิ่งไวอยู่นะต้นเกม เอาเลยเข้าวงให้หมดอะยืนให้หมดเลย เข้ามาหมดก็ปุ๊บแป๊บเดียวอะ เฮ้ย เห็นตรงไหนมั้งวะ ตรงไหนมีปะวะ Winner
ชนะแล้ว
<laughs> อะไรวะ มันไปไหนหมดอ่ะ มันหลงแน่เลย โอ้ยเกือบ เอาอะไรดีคนดู SVD Modberg สกา ตัวใครตัวมันเลยนะ แยกกัน มันเข้าวงไหนก็ไปตัดเลยนะครับ ไฟออน เปิดได้อะไร เปิดได้ skin สวยๆครับ ไฟไป เซิร์ฟเถื่อน เซิร์ฟไทย มันเป็นอะไรนะ มันพูดไง มันเป็นเซิร์ฟแท้ แต่ว่ามันไม่มีโหมดเซิร์ฟไทย มันเป็นของฮ่องกง ไปไหนกัน เอาเขาไปไหนกัน C C เฮ้ย B กอง หลังบ้าน หลังบ้าน ใต้บ้าน ตรงไหนวะ
แตกไปสองแตกไปสอง
สุดยอดครับ สุดยอด ซื้อของนะครับ ก็กดปุ่มหาอะไรไม่รู้ ผมตั้งค่าอะไรไว้ไม่รู้ ซื้อยาด้วยดีไหม เอายาด้วยไหม เฮ้ย ระเบิด เฮ้ย ซื้อระเบิดมาคนนึง ซื้อระเบิดมาคนนึง ไป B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  เหมือนเดิม B B ไปครับ แท้แน่นอน <laughs> แท้นอก แท้แน่นอนครับ โอ้ เหมือนเซิร์ฟเถื่อนไหม วิ่งไปอย่างนี้ สองชั้นมีนะ เข้าวงหน่อยครับ มีใครเข้าวงมั้ง
ฝั่งนู้นสองตัว
เข้าวงคนนึงนี่ ไปวงคนนึง
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
แจ๋ว
แตกสอง
บ้านมีเฮ้ยโยกไปฝั่งนั้นได้นะ หลังกล้องแตกยัง เข้าไปนั่งวงเลยเพื่อน เดี๋ยว เก็บหมวกก่อน โอเคครับชนะอยู่นะ เลเซอร์แล้วก็ เซิร์ฟนอกครับเซิร์ฟนอก ระเบิด
3, 2, 1. Fight!
โอเค ไปดูซีหน่อยนะเผื่อมันไปซี เล่นกี่ตาครับประมาณ6 win ครับ6 win ใครได้6 win ก่อนชนะตอนนี้ผม3 win ละ จ้าเอโรซ่า เฮ้ยกลางวง เฮ้ยมันเข้าแล้วเพื่อน
มันจะเต็มแล้วนะ
มันจะเต็มแล้วนะอยู่หลังรถอะ หลังรถนี้มี เอา โอ้ เอ้ย ปืนล่วงเลย แข่งครับ เย้ได้กล่องหนึ่งกล่องครับผม อีเตอร์ เอาไม่ได้กล่อง competitive เหรอ <laughs> Winner winner ชนะครับ